สวัสดีครับเพื่อนเฟซ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวซับเกียว เป็นแหล่งท่องเที่ยวของในเขตเนี่ยครับ เขตนิคมของซับเกียว เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีที่เที่ยวตรงไหนบ้างครับ ไปชมกันครับผม ครับ อันนี้ก็เดินมาที่ท่าเรือเหมือนกันครับ ที่เขาตกปลา ตกปลาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือรบครับ เรือรบปลดระวางละ เก่าแล้ว สมัยรบกับเกาหลีเหนือ ก็ใช้ตัวนี้เป็นลำเลียงอาวุธสงคราม เรือรบ 925 ครับ เรือรบ 925 เรามาดูเขาตกปลากันดีกว่า ได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับ
근데 어떻게 올리지?
จับอะไรไม่รู้ จับตัวน้อย กุ้งครับ กุ้งตัวน้อย โอ้ นี่ก็ได้เยอะนะ อันนี้ปลาครับ กำลังชำแหละปลา ก็ได้เยอะนะครับ กำลังขึ้นแล้ว อันนี้ก็เราก็เข้ามาถึงที่เป็นโซนร้านอาหารครับผม โซนร้านอาหาร เดี๋ยวก็จะพาไปเดินเที่ยวข้างในต่อครับ อันนี้ก็เป็นโซนร้านหมูกระทะครับผม ทั้งแถวเลยครับ นี่ครับ โซนของหมูกระทะทั้งแถวเลยครับ ถึงข้างในเลยครับ คนก็เยอะน่าดู อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ ขายกาแฟ อันนี้ร้านเครื่องอะไรนะครับ มีสร้อยกำไล เรามานั่งกินกัน พามานั่งกินแล้วกินเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวกันต่อไงครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปข้างในต่อครับ ตอนสักประมาณตอนนี้ก็ดนตรีก็เริ่มจะเล่นแล้วครับผม กินเสร็จก็ไปฟังดนตรี ดนตรีฟรีครับ ครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปในนะครับผม ครับมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นโซนกีฬาครับผม โซนกีฬา ใครจะมาเล่นรถอะไรก็มาเล่นครับ มาออกกำลังกายพาเที่ยวก็มาครับ อยากได้สักคันไหมครับแบบนี้ น่าจะสนุกดีนะครับมีสักคัน ครับตอนนี้ผมก็เดินมาถึงที่ว่าตรงกลางเกาะแล้วครับผม ตอนนี้ก็ตะวันตกดินพอดี ดูบรรยากาศยามเย็นครับผม ตะวันกำลังตกดินแดงอร่ามนะครับ เดินเข้าไปข้างในดูครับ ทุกคนก็พาครอบครัวมาเที่ยวครับ ครับนี่บรรยากาศยามค่ำคืนครับ ในซับเกียว น้ำทะเลกำลังขึ้นพอดีเลยครับผม ผมจะพาเดินดูรอบๆนะครับผม
그 사람 뭐 그 문제 내가 해결 놓은 것도 아니고 그 사람들 뭐 서로 막 이혼 갈등 있을 때 나를 만나서 그래도 어떻게 보면 나는
ครับตรงไฟโน่นครับเป็นสะพานครับผม
완전히
สะพานข้ามกลางทะเลครับ
내가 더
ฝั่งต้นนู้นก็เป็นอีกเขตหนึ่งแล้วครับผมจะเป็น เขตภูซึงครับผม เดี๋ยวซูมมาดูนะครับเป็นสะพานอย่างใหญ่เลยนะครับผม นะครับ
이게
อันนี้ก็มาตกปลาครับลุงก็มาตกปลาอยู่ ตอนนี้ก็ 6:30ครับผม 6:30ก็เริ่มมืดแล้วครับผม ครับตอนนี้ก็เดินออกมาแล้วครับ เห็นเสาสูงๆนู่นไหมครับ นะครับ มีคนนั่งอยู่ข้างบนนะครับเนี่ย บันจี้จัมป์หรืออะไรไม่ใช่บันจี้จัมป์เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ลืมไปแล้ว ครับก็ออกมาถึง อันนี้ใครจะมานั่งวาดรูปก็มาวาดรูปครับใบละ 20,000 วาดรูปเหมือนนะครับผม เหมือนครั้งที่แล้วที่ผม มาวาดครั้งหนึ่ง ไม่เห็นเหมือนเลย <laughs> เพราะนายแบบไม่ดีครับ แต่เขาก็วาดเหมือน ใบละ 20,000